นี่พี่น้องมาเด้อครับมาซอยเข่านำกัน กระเทศเถ่าบังไฟได้บัดนี้เนาะ ขอบ ขอบพระคุณอ่า บ้านฮักไม่มีข้อแม่เด้อพี่น้องที่เอาได้อยู่ได้กินมาฝากลูกฝากเต้านะครับ นี่มีอ่า ดักแด้ ดักแด้ แล้วก็แก้วลวกผักของมักทอดทอดหมูแล้วก็ อ่าซุปบดเขือนะครับมีแต่แนวแซ่บๆอยู่พี่น้อง ไปกินแต่ก็ของแม่โดมหลายอย่าง
น้องเด้อ
มาปะทะกัน
ร่วมกันร่วมกันแซ่บหลาย
เอิ้นท่านยศกับว่าอิ่ม เอิ้นเจต้อกับว่าอิ่มสาวลำดวนกับไปเข้าห้องน้ำ เออ ส่วนมานากับว่าหนาเพราะเขาแป้งอีกไปแต่งหน้าอีกพันว่ามานะก็ได้กินก้อนโลดพันว่าเอาเขากินก้อนแล้วก็อิ่มก้อนล่ะ
ก็กินหลังกินน้ำหลัง
แม่นให้มันน้ำหลังกินน้ำหลัง
นี่ก็เป็นแซ่บครับ
แสบนี่แหละสาวลำดวนก็ว่าแสบหลายเนี่ย แสบบ่ มันเผ็ดบ่ สาวลำดวนกินก้อนหมูพุ่น ขอบคุณความหักความแพง มาฝากโอ้ย
อันนี้ของไหว้ตรุษจีนนะ กินแล้วเป็นสิริมงคลนะคะบอกก่อน
เออเลิศ
เรียกของอะไรก็ได้
มือใหม่อ่อน
มือหลายกับหลายครั้งนั้นกินก็ได้มือบ่มีกินก็บ่มีกินเออ
พอพี่กับพ่อพี่กิน บอกมาบ้านก่อนเลยไม่ได้ไปขอกินข้าวเลย
มือบ่มีก็บ่มี
พัดพักบุ้งแม่ก็ต้องบอกแม่กินข้าวครับ
มือหลายก็หลายโพด มาแม่มากินข้าวแม่
ข้าว
กินข้าว อยู่ฝั่ง เอ้ยแล้วอยู่ไสล่ะ
อันนี้อร่อยนะ
เอ้ยอยู่ไส
ผู้ใดลูก
ผู้ใจ
ใจมันนั่งใส่ชูใจอยู่ไหนลูกฮะชูใจ
นั่งในเต็นท์ นั่งอยู่ในเต็นท์กับเอมมี่
ข้าวกินข้าว
เพิ่นขึ้นร้องเพลงแล้วเด้เพิ่นก็สิบ่ขึ้นฉากอยู่บ่
ทาขึ้นสากมั้ง
น่าจะทาขึ้นฉาก ครับ
คุณจะได้เจ็บ
เอามื่อนี้มันไปบอกอีแม่
ครับครับ
ขอไปดู เออใส่ไอ้โดมมัน
เออนั่งไปเอาไงหนูเอาโทรศัพท์ไปให้นั่ง
อันนี้แอดไข่ตัวนั่งอยู่ห้องไหนเนี่ย
หนูนอนหลับมันมีแห้งลุกขึ้นหนูก็เลยให้แม่ไปหาแม่หนูเลยไปที่โดม
นี่เราไปคุยกับไปต่อกันเลย แม่นั่งอยู่ในเบน่ะ
ไปหามันกับพวกเมื่อเนี่ยมันนอนหลับว่ะ
ครับ
บอ
แล้วว่าจะบวชร้านไส้บ่
นอนมาห้องเรียน ฮะ บอ ว่างั้นบวชหลานมันที่
สี่สิบแปด
สิบเจ็ดสิบแปด เดี๋ยวคอยไป
โอ้ยหน่อไม้มันขมเนาะ
แล้วว่าไปว่าพะนะโอ้ยแม่ไปไหนจะหรอก
หน่อไม้ขม
มากินข้าวอ่ะ
เอา
เฮ้ยว่ากับของเนี่ยว่ามัน
<laughs>
กระสือ
เราได้พี่น้องหลายอันหลายอย่าง รอบดึก ซุปบะเกลือ
แล้วจะกินอย่างอยู่
ไม่ได้เนื้อแซ่บ กินน้ำกันหลายคนตั้งแต่
ไม่ใช่มาประเดก
มาแม่พี่
วิเลิศ
ก็กินแต่ก้อนหมู
กินนั่นเสียหลายๆคนมันแตก
ย่ำหลายกะหลายจะไปกินอย่างแน่อย่างอ่ะ
แมน ย้ำอะไรกันหลายพูด
คืออย่าง กินอยู่บ่ อย่างไก่อัน ไก่หมู ของบ้านถึงที นี่กินเฮงเฮงเฮง
ว่าได้เปิดแฟลชพี่น้องเบิ่งมืดๆจังซี่ล่ะ
แม่มากินข้าว
มาแม่กินข้าวครับ
แม่มากินข้าว
แม่กินข้าว
นี่ผู้พี่น้องผู้เอามาส่งผู้เฮ็ดมาส่ง แม่บรรจงผู้เฮ็ดมาส่ง
แซ่บแม่
ซุปซุปมะเขือแซ่บแซ่บ แม่
แม่เฝ้าเฝ้า
จะซิมไป
อะไรเปล่าๆเลยเนี่ย
ซุปมะเขือแซ่บหลาย
พี่เหลีย
แม่แม่เลิกงานแล้วก่อนเวลาสามโมงครึ่ง
อ๋อ
แล้วก็มาแวะบ้านโน้นม่วงซื้อกับเขาว ไปกับข้าวนำเลยเขาอยู่เตาแก๊สที่สองสองสอง
ไม่มีแล้วลูกไม่มีแล้วแม่แค่แรกนี่บอก
เนี่ย
แบ่ง ใช่จะแรกแบ่ง
เท่าไหร่
แบ่งแบ่งยัง ไม่หรอ
เราจะเอามาของเก่ามา
เขาจะใส่
แต่บ่มีเตะ มีอยู่
เดี๋ยวเอฟกินเขาเลือกจะมาเอา
น่าเอาได้ไหน
แบ่งยี่สิบบ่มีหรอก สมัครจะมีแต่แบ่ง ร้อยกัน
เอาไปถอดถ่ายไม่ได้ไปกิน
มัน แม่แม่แม่มาให้แม่
ภาษาพจมาน กำลังเสียอยู่ครับ เบิ่งพี่น้องย่ามหลายกับหลายอีหลีเด้อ ขอบคุณหลายๆ มาส่งข้าวส่งน้ำก็ได้
น้ำมันมีกินมาสั่น
แม่นยามบ่มีกินก็บ่มี
อันนี้หมูเนื้อนี่
หมูเบิดเลยเพราะว่าเขาบ่กินเนี่ย
บอก
พี่แขกก็ย้านแต่บ่อิ่มพี่แขกก็
ไม่ลูกหลาย
จัดมา
เนี่ย
โทรหาแม่จุง
หาของเกียร์กับมี่
สั่งแนวนั้นสั่งแนวนี้
พี่แขกบอก ขอบคุณด้วยนะคะพี่แขก
แล้วก็ทีมงานบ้านฮักบ่มีข้อแม้นั่นล่ะ
นี่ที่งานกินดู
ส่ง ส่งตัวแทนแม่บรรจงมาเฮ็ดมันสู่ลูกสู่เต้ากิน
ตลกอะไรเนี่ยเต้นจะกินอีก
นี่
กินหลายคนมันก็แซ่บเนาะผู้หนึงขึ้นผู้หนึงลงมันเอิ้นส่วนมานามากินข้าวก่อนไปแต่งหน้าอีกก่อนหน้าบ่เข้าแป้งว่าซั่นกินก่อนเลยว่าซั่น
สามมือเลยหนาว่าขอบแดง
หน้าบ่เปงเพิ่นบ่มีแฮงขึ้นเวที
บอกไม่กินไหมล่ะ
ไม่
น่ะไป
นางต้องใช้น้ำตบ ตอนนั้นกับตบกับตบกับปากมันยื่นใส่เลย
เอิ้นแล้วเพิ่นว่าเพิ่นแต่งหน้า หน้าบ่เข้าแป้งไปแต่งหน้าอีกว่าซั่น
ชูใจได้คือพวกเอิญเพิ่นมากิน
น้ำเผ็ดอย่างขนาดนี้ก็บอก
ไปเล่นน้ำ
ไปเรียม
อ๋อ
แอวครับ
เล่นน้ำตากแดดมันเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวบอก พี่ตามกินข่าวครับ
กินเลยค่ะ
แล้วกินหลายหลาย
ไปเดินแล้วค่ะ
ข่าวมาก
มากินเลยกินแล้วค่ะ
เนี่ยย่าผมมันจะจงด้วยมันเนี่ย หลายๆบุจะว่า จะสิกินอันใด สารตำรวจสวยกวนหมูอิ่มกวนหมูเหรอ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
กินพ่อย่ามบ่มีเนาะ
คิดพ่อยามบ่มีนี่แหละแม่เพิ่นว่าแห้งอึดแห้งอยาก บ่อึดบ่อยาก
แม่บางวันไม่มีอะไรกินเลย
แม่เห็นอยู่
ไม่ได้กินเลยจับปลาแดกลวกผักจับแก้ว นี่รู้หลาย
แม่แม่
เมื่อนั้น เมื่อนั้นเด็ดตำบักหุ่งจานหนึ่ง
คือว่า
กับกับกับข้าวคั่ว
ว่าไปกินอยู่เอเคแล้วจานละเท่าไหร่
กินกันตีคนคุยก็ไม่ใช่ใจครับเด็กหน่อยสองคนเขาก็ไม่กิน
ร้านน้ำมัน
ตะลุตอนตะลุตน
ตัดลวกตัดลวกทอดทอดผัดพริกเด็ดหอมแซนบ่
แม่เห็นอยู่โอ้ยมันจะได้ตน
แบบ
นี่ซุปบะเขือนี่แซ่บหลาย
แต่แม่นแม่เฮ็ดแก้วสุกคือได้กิน
มีตังค์แต่ว่าสามารถจะซื้อหยังกินได้เพราะว่ามีหยังขายอะแม่
ได้เก็บไว้โดนแก้วสุกน่ะอันนี้มันแก้วดิบมันเก็บบ่ได้โดน แม่บ่มีเวลาคันแก้วสุกมันต้องเฮ็ดเป็นใส่เวลา
แม่เจ้าดีมันแซ่บ ดีมันแซ่บหรอก
แต่ที่แรกอะตอนมาเล่นอยู่บ้านโคกกับแม่เอาให้ลูกใส่
พี่ชายมาหาแล้ว
ไม่ใช่
สวัสดีครับสวัสดีมากินข้าวมากินข้าว
ข้าว นางบอกว่านางไม่อยู่แถวนั้น
ตอนยังไม่เคยเห็นหน้าเลย
แซ่บซุปบะเขือหลายพี่น้องเอ้ย
แต่คุณคุณอยู่นะ
หมูก็อร่อยนะ
แซ่บอีหลีซุปบะเขือเนี่ยคุยคำยังไง
น้องคุยเนาะ
เรือเรืออีกทวงหนึงเว้ย
เออเออเออคือพอแหละคือพอแหละ
ซุปบะเขือ
คือพอแหละนี่ไงอีต่อ เออเขาบอกเออเขาบังตะมาเขาคือเขาอ๋อเลย
มืดแน่เลยพี่น้องอุตส่าห์เบิ่งเอา เออ หลายหลายพี่น้องสวรรค์ ขอบคุณความหักความแพงที่มีให้ นะครับ แล้วพี่น้องพักกันสวยเขาต่อก่อนเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้สำนีพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ